สวัสดีทางเพจ แล้วก็สวัสดีทาง Facebook แล้วก็สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับพอดีมันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเนี่ยเขาถามผมมานะทางหลังไมค์เนี่ยเขาบอกว่า จารย์ครับเขาบอกว่าเขาปล่อยเช่าไม่ค่อยได้เลยนะฮะแล้วก็ขายก็ขายไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ในเรื่องของว่าทำไมมันถึงปล่อยเช่ากับขายไม่ได้นะครับ ตามประสบการณ์ของผมเลยนะ ผมสรุปมาให้3อย่างนะครับ ข้อที่1เนี่ย คือเราไม่ถาม pain ของลูกค้านะครับ คือไม่ถาม pain คำว่า pain เนี่ยมันหมายถึงว่า เราไม่ถามว่าลูกค้าเนี่ยเหตุใดทำไมเขาถึงจะต้องย้ายบ้านหรือเปลี่ยนบ้านใหม่เช่าบ้านใหม่นะครับ รวมทั้ง ที่ดินด้วยนะครับ คือนายหน้าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเขาโทรเข้ามานะครับ เราไม่ถามว่าเขาจะย้ายทำไม หลาย ๆ คนนะชอบแชทคุยกับลูกค้า ไม่ชอบแชทไม่ชอบยกหูโทรนะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสียเปรียบเลย เมื่อก่อนตอนที่ผมเข้ามาทำใหม่ ๆ นะ ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ โทรศัพท์ยกหู กับลูกค้านะครับ คุณรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยไม่ยกหูโทรศัพท์หาลูกค้าเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาดนะครับหนึ่งนะคุณจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ สองเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจนะว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาเรียกว่า คือคุณสังเกตไหมว่าเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเนี่ยแบบ เราคุยกับเพื่อนสื่อสารกับเพื่อนเนี่ย ความเข้าใจอารมณ์สื่อสารเนี่ยมันจะได้มากกว่าที่เราพิมพ์แชทกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าเขา walk in เข้ามาเนี่ยถามเราเนี่ยเราจะต้องถาม pain ของลูกค้าให้ได้นะ ว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะต้องการที่จะย้ายบ้านเนี่ยหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยครอบครัวเขาใหญ่ขึ้น บ้านไม่พอมึงทะเลาะกับพ่อแม่นะ อยากจะเรื่องลูก สะใภ้แม่ผัวเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาสุดคลาสสิกนะครับ ของทุกครอบครัวของสังคมไทยนะแล้วก็ทั่วโลกเลยนะ อันเนี้ยบางทีเขาก็มีปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับ บางทีเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของบางทีข้างบ้านเสียงดังข้างบ้านกินเหล้านะ บางทีข้างๆบ้านเนี่ย อยู่ดีๆก็มาทำโรงงานในการทำสีพ่นสี อย่างเงี้ย คือบางคนเนี่ยเขาจะมีปัญหากับเพื่อนข้างบ้าน บางทีเพื่อนข้างบ้านเขาเสียงดังก็มีนะครับเขาเลยต้องการย้าย บางคนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าพ่อแม่ที่อยากอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลอย่างเงี้ย บางทีอยากจะย้ายเพราะ สถานที่ทำงานเนี่ยมันไกลจาก โรงเรียนของลูกอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องย้าย บ้านย้าย ครอบครัวเนี่ยมาอยู่นะครับ นายหน้าบางคนคือไม่ได้โทรถามไงพอเราไม่โทรถามเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจนะว่าเขาต้องการที่จะ ย้ายบ้านเพราะอะไรจะซื้อที่ดินเพราะอะไรนะครับอันนี้ข้อหนึ่งอะนะคือที่สำคัญเลยเราจะต้องถามนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะย้ายบ้านเช่าบ้านขายบ้านซื้อที่ดินอะไรเงี้ยเพราะอะไรนะครับเวลาที่ถามนะเราควรที่จะถามแบบเหมือนเป็นเพื่อนกับเพื่อนถามกันอะ เหมือนเพื่อนเพื่อนอะ เพื่อนๆเคยมีไหมแบบเวลาที่เราถามเพื่อนๆเฮ้ยแกเป็นไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ต้องพูดว่าก็ได้นะเป็นไงบ้างครับช่วงนี้แบบ อยากจะทราบนะว่าทำไมช่วงนี้ถึงอยากจะย้ายบ้านครับอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้นไม่ดีเหรอครับเป็นไงบ้างครับแถวนั้นก็โครงการก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยพอเราค่อยๆถามไปเนี่ยเราจะเข้าใจนะครับ เราเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องการที่จะย้ายบ้านเช่าบ้านเนี่ยซื้อที่ดินเนี่ยเพราะอะไรนะครับอันเนี้ยข้อที่1นะ ต่อมานะครับข้อที่2เนี่ย ทำเลกับราคาไม่ได้นะครับทุกคนเชื่อไหมว่าเวลาที่ลูกค้าเขาเนี่ยเขาจะซื้อที่ดินนะครับจะเช่าบ้านหรือบางทีเนี่ยเขาจะต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับ ลูกค้าเนี่ยเขาจะมีกระบวนการอย่างหนึ่งนะจริงๆมันก็ไม่ใช่ลูกค้าหรอกเราเองก็เป็น เวลาที่เราจะซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ยเราจะต้อง survey ถูกต้องไหม survey คือเราเนี่ยจะต้องรู้เลยนะว่าไอ้ทรัพย์ที่เรามาขายเนี่ย มันเป็นราคาที่ มันโดดกว่าชาวบ้านหรือเปล่านะครับราคามันโดดกว่าชาวบ้านหรือเปล่าสมมุติเช่น บ้านเนี่ยบ้านที่เราปล่อยเช่าหรือขายเนี่ยสมมติ ในโครงการเนี่ยหรือบริเวณใกล้เคียงนะ สมมติในโครงการเนี่ยมันมีอยู่หลังนึงเขาปล่อยเช่าอยู่ที่ 25,000 บาท 25,000 บาทนะแต่มันมีอยู่หลังนึงอยู่ใกล้ๆกันแต่เป็นบ้านที่อยู่นอกโครงการเขาปล่อยเช่าอยู่ 25,000 ทุกคนคิดว่าบ้านหลังไหนเนี่ยจะออกก่อน นะทุกคนพิมพ์ตอบมาได้นะทุกคนคิดว่าบ้านหลังไหนจะได้เช่าก่อน บ้านที่จะได้เช่าก่อนเนี่ยเป็นบ้านที่ในโครงการนะครับ คือทำไมถึงจะเป็นบ้านในโครงการ เพราะว่าหนึ่งนะครับคือลูกค้าเนี่ยถ้าอยู่ในโครงการเนี่ยมันจะมีระบบ facility ใช่ไหมมียามมีรปภ. บางโครงการเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสโมสรฟิตเนสถูกต้องไหมอันเนี้ยเขาจะได้ตรงนี้ด้วยไงแต่ถ้าเป็นบ้านนอกโครงการเนี่ยบางทีเขาจะไม่ได้นะครับราคาเท่ากันเนี่ยเพื่อนๆคิดว่า จะไปเช่าไหนก่อนถ้าเป็นผมนะผมก็ไปสมมติมีงบ budget มาให้ 25,000 เท่ากันเนี่ยผมก็ต้องไปเลือก ที่มันเป็นในโครงการถูกต้องไหม ซึ่งอันนี้จริงๆนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็มีบ้านอยู่2หลังราคาเท่ากันเลย 25,000 อีกหลังหนึ่งก็ 25,000 เท่ากันแต่อยู่นอกโครงการ แล้วนอกโครงการเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยก็เป็นชาวบ้านตาสีตาสาคือเราไม่รู้จักไงแต่ถ้าเป็นบ้านในโครงการเนี่ย โอเคละเนาะมันก็มียามมีรปภ.ถูกต้องไหมแล้วข้างบ้านเนี่ยก็เขาเรียกว่าสังคมเขาก็จะดีขึ้นหน่อย ทุกคนเห็นภาพไหมว่าที่มันเรื่องราคากับทำเลนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ผมเคยเจอนะแบบบางทีowner นะครับไม่เข้าใจเนาะเขาบอกบ้านเขาสร้างมาเนี่ยราคานี้ราคานี้เขาอยากปล่อยเช่าได้ราคานี้นะครับจริงๆมันก็ต้องรอหน่อยนะครับ ว่าราคาเนี่ยคือจะไปแข่งกับโครงการเนาะ ราคาเขาเนี่ยจะออกก่อนของเราเนี่ยมันต้องรอครับมันต้องรอ รอคนที่เขาชอบในโครงการแล้วไม่ซีเรียสจริงๆอย่างเงี้ยโอเคนะข้อที่2นะแล้วก็ต่อไปเนี่ยข้อ 2.1 นะเมื่อกี้ข้อ2นี่เป็นเรื่องของ ราคาทำเลบ้านไม่ได้นะอันนี้ย่อยลงมานะเป็นข้อ 2.1 ฟังก์ชันบ้านเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ลูกค้า นะครับ เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเขาเดิน walk in เข้ามาเนี่ย เขาจะมาดูนะคือบางคนเนี่ยที่ผมเคยเจอนะ คืออยากได้ห้องครัวที่อยู่ด้านนอก เนาะแล้วบางบ้านเนี่ยมันมีแต่ครัวไทย มันมีแต่ครัวฝรั่งที่อยู่ในบ้านแล้วทุกคนเห็นภาพไหมว่าเวลาที่ เราทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องว่าลูกค้าไม่ต้องว่านะพูดถึงใจตัวเราเองอะเวลาที่เราทำกับข้าวอยู่ที่บ้านเนี่ย แล้วเราไม่มีครัวไทยอะ เนาะไม่ใช่ว่าคนไทยเราจะผัดพริกแกงผัดกะเพราอย่างเงี้ยนะคือต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมี เครื่องเทศใช่ไหมอย่างคนจีนเขาก็จะมีหม่าล่าอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดดูนะแล้วแบบผัดผัดแล้วแบบกลิ่นมันฟุ้งอ่ะถึงแม้จะมีฮูดดูดควันยังไงมันก็เอาไม่อยู่ ขนาดบ้านผมนะหลังบ้านอ่ะ มีประตูปิดนะมีประตูปิดนะยังเอาพัดลมช่วยเนี่ยกลิ่นมันยังเข้ามานิดหน่อยเลย นับภาษาอะไรกับบ้านที่มันมีห้องครัว อยู่ตรงกลางอ่ะ อันนี้แหละมันจะติดปัญหานะครับอันเนี้ยถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะได้สมมติถ้าเรารู้นะบ้านหลังนี้ไม่มีฮูดดูดควันเนี่ย หรือไม่มีครัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปคุยกับเจ้าของได้นะว่า พี่ครับพอดี ผมพาลูกค้ามาหลายคนแล้วพอดีเขาติดเรื่องของ ไม่มีครัวไทยอยู่ด้านหลังครับ อย่างเงี้ยเราจะต้องเขาเรียกว่าจะต้อง report จะต้องอัปเดตให้กับทางเจ้าของบ้าน พอเจ้าของบ้านเนี่ย เรามีการอัปเดตให้เขาเนี่ยเขาจะเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อ ไอ้บ้านที่ฉันมันไม่ออกเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันไม่มีครัวไทย เห็นไหม มันก็จะเป็นในข้อในเรื่องของการฟังก์ชันบ้านไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ต่อมานะยกตัวอย่างอีกบางคนเนี่ยมีผู้สูงอายุ ห้องนอนเนี่ยบ้านเนี่ยมีห้องนอนอยู่ชั้นบน3ห้องเลยแต่ชั้นล่างไม่มีไอเนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่เอานะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีพ่อแม่มีย่า ที่เป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องหัวเข่าอันเนี้ยเขาก็จะต้องการบ้านที่มันมีห้องนอนชั้นล่าง อันเนี้ยเราจะต้องถามนะครับจะต้องถามต้องคอยสังเกตจะต้องถามเวลาถามเนี่ยเราไม่ใช่ไปถามตรงๆทื่อๆนะครับทุกคนเราจะต้อง เขาเรียกว่าค่อยๆถามอ่ะ วิธีที่ถามนะที่ผมจะใช้นะจะใช้แบบนี้ ว่าขออนุญาตสอบถามนะครับพี่ไม่ทราบว่าที่พี่หาห้องนอนชั้นล่างเนี่ยไม่ทราบพี่มีผู้สูงอายุหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกใช่พี่มีผู้สูงอายุ นะคือพอดีแม่พี่ยังไม่สบายอะไรเงี้ยก็คือท่านมีปัญหาเรื่องหัวเข่าอะไรเงี้ยหนึ่งเห็นไหมเรารู้แล้วว่าเขามีผู้สูงอายุสองบ้านที่จะต้อง เลือกให้เสนอให้กับทางลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นบ้านที่อยู่ในเขตเมืองนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะใกล้โรงพยาบาลยิ่งดีเห็นไหมเราจะรู้ละคือบางคนอ่ะเขาไม่ถามไงไม่ถามแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะบางทีนายหน้าเข้าไป เราพาลูกค้าไปเปิด เราเองก็งง นะแล้วลูกค้าเขาก็จะไม่ตอบนะครับถ้าเราไม่ถามนะครับวิธีที่ถามดีที่สุดเนี่ยก็คือให้เราชวนคุยนะครับชวนคุยให้สุภาพนอบน้อม ไม่ใช่ว่าไปถามพี่ พี่จะเอาบ้านแบบไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ต้องการยังไงเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเสนอให้พี่นะพี่บอกมาเลยอย่างนี้ไม่โอเคนะครับ สวัสดีครับคุณนกสวัสดีค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของอาจารย์โทนี่นะครับเราจะต้องมีวิธีถามนะครับถามนอบน้อมนะถามแบบ อ่อมน้อมถ่อมตนนะครับคนไทยเนี่ยนะชอบสุภาพอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับไม่ชอบแบบเบ่งไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะมาอยู่ในข้อ3เดี๋ยวทุกคนฟังให้จบนะ เห็นไหมว่าเวลาที่เราพาลูกค้าเนี่ยเราจะต้องถามนะครับถามแบบอ้อมน้อมถ่อมนอบน้อมถ่อมตนนะ ต่อมานะอันนี้เป็นข้อสุดท้ายเลยที่หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับ ผมเมื่อก่อนผมก็เป็นนะ พูดเยอะ ไม่ฟังลูกค้านะในนี้มีใครพูดเยอะไหม อันนี้เอาไปใช้ได้นะ ทุกคนเนี่ย อันนี้มันเป็นในเรื่องของศาสตร์ของเทคนิคการขายนะครับบางคนนะพูดเยอะ ไม่ฟังลูกค้านะพูดเป็นต่อยหอยเลย เหมือนอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างสมมติผมอาจจะไปซื้อเครื่อง เขาเรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะอาจจะอยากได้กล้องดีๆสักตัวหนึ่ง แล้วพอดีมันก็มีพนักงานมาขายผมเนี่ยเขามาบอกเลยโอ้พี่ครับอันนี้นะครับกล้องเนี่ย50 ล้านพิกเซลเลยนะมีระบบกันสั่นถ่ายได้คมชัดมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่เคยถามผมเลยนะว่าพี่ครับพี่ต้องการเน้นใช้งานประเภทไหน ถูกต้องไหมของที่ดีเนี่ย สินค้าที่ดีไม่จำเป็นที่จะต้องตอบโจทย์เสมอไปนะครับแค่มันแค่ตอบโจทย์บางสิ่งบางอย่างกับเราแค่นั้นเองนะ ก็คือในหน้าทั่วไปเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้เนี่ย ก็คือพูดเยอะนะครับพูดเยอะไม่ฟังลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้า นะครับไม่เข้าใจลูกค้า คือจะบอกงี้นะ คือเวลาที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมันเหมือนกับการตีปิงปองตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะพูดให้น้อยนะครับฟังเขาให้เยอะๆว่าเขาต้องการอะไรมันจะไปเชื่อมกับระหว่างข้อ2เห็นไหมที่เขาบอกว่า เขาต้องการอะไรบ้านเห็นไหมบางคนมีสัตว์เลี้ยงบางคนไม่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงใหญ่สัตว์เลี้ยงเล็กอย่างเงี้ยเราก็จะต้องถามนะมีลูกไหม บางคนมีลูก ถามด้วยเลยนะลูกเรียนที่ไหนครับเนี่ยถามนะขออภัยนะครับไม่ทราบว่าลูกของพี่เนี่ยของลูกค้าเนี่ยเรียนที่ไหนครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกอ๋อเรียนตรงโรงเรียนดาราอ๋อ เห็นไหมถ้าเรารู้โรงเรียนดาราเนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่าเราจะเอาบ้านเสนอให้ทางลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่ต้องไกลมาก ต้องไหมเนี่ยในเนี้ยเพื่อนๆที่มาฟังผมเนี่ย ใครอยากจะได้บ้านที่มันไกลโรงเรียนเดินทางทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากได้นะครับผมเองก็เหมือนกันนะ ทุกคนก็เหมือนกันอยากได้บ้านที่ใกล้โรงเรียนนะครับไม่ไกลจากตลาดห้าง นะเวลาแบบโหยิ่งถ้าบ้านอยู่ไกลๆนะ เวลาขับรถออกมาแล้วลืมสมมุติอะลืมกระเป๋าลูกเนี่ยโอ้โหขับรถไปครึ่งชั่วโมงกลับมาอีกชั่วโมงรถติด ตายตายเลยนะครับหมดเวลาแล้ววันนั้น ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ อ๋อคนนกนะฮะสวัสดีครับผมอยู่แถวเชียงใหม่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ร้านแม่ริมนะ แล้วก็อันนี้ดอกจันเลยนะดอกจันตัวโตๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะขายบ้านให้กับลูกค้าได้เนี่ย ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ คือ ลูกค้าไม่ชอบ เซลล์นะครับไม่ชอบคุณ ไม่ชอบเรานั่นเองนะครับ จริงนะผมมีนะผมเคยเจอ หลายเคสเลย คือนายหน้าเนี่ย คือต้องเข้าใจนะว่าในหน้า การขายเนี่ยมันคนที่ขายเนี่ยมันมีหลายคน มันก็จะมีคนที่เขาพูดจาดีแนะนำดีเห็นไหมถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะคนที่เขาพูดจาดีแนะนำดีเห็นไหมลูกค้าก็อยากจะ ให้เขาเนี่ยบริการเขาถูกต้องไหมกับอีกคนนึงอย่างเงี้ยบางทีมีนะนายหน้าหลายคนบางทีส่งบ้านไปแล้วแบบลูกค้าไม่เอาอ่ะ แล้วบางทีลูกค้าก็แบบไปเอากับเอเจนต์อีกคนนึงที่ซึ่งเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแล้วนายหน้าอีกคนนึงอ่ะเขาก็ไปด่าลูกค้า ไม่เชิงว่าด่านะไปด่าว่าเอ้ยทำไมฉันส่งบ้านให้เธอแล้วเธอไม่ มาเลือกฉันอ่ะไม่มาเซ็นสัญญาเพราะว่าการที่มาเซ็นสัญญากับเอเจนต์คนนั้นอ่ะเอเจนต์คนนั้นจะได้ค่าคอมจากเจ้าของบ้านใช่ไหม ทุกคนรู้ไหมว่า ลูกค้าคนนั้นตอบว่ายังไงลูกค้าเขาตอบว่าเขาไม่ชอบคุณ I don't like him เขาไม่ชอบคุณ <laughs> จบเลยนะ จบเลยเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแรกๆเลยนะผมจะทวนเลยนะข้อที่1เลยนะคือเราจะต้องโทรคุยนะครับต้องโทรคุยกับลูกค้านะ ผมเนี่ยทำมาตอนที่ผมมาทำใหม่ๆผมไม่ชอบโทรคุยลูกค้า นะมันจะ ปิดโอกาส ของเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบโทรหาลูกค้านะจะได้เปรียบนะอย่างใครที่เป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเราจะต้องโทรเข้าหาลูกค้านะใช้น้ำเสียงที่มันอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ วิธีนะถ้าเป็นผมนะผมก็จะบอกสวัสดีครับคุณพี่ครับเนาะ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับเนาะเรียกผมโทนี่นะครับคือพี่อยากจะได้บ้านแถวไหนครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ลองเล่าให้ผมฟังก็ได้นะครับอยากได้บ้านประมาณไหนโซนไหนที่ตั้งงบประมาณ budget เนี่ยไว้ที่เท่าไหร่ผมจะได้ คัดกรองแล้วก็จะได้ส่งบ้านให้นำเสนอให้พี่ครับอะไรเงี้ยเห็นไหมคนที่เขาฟังเขาได้พี่อยากได้ประมาณนี้นะประมาณนี้เนี่ย เวลาที่เราแชทอ่ะคือบางครั้งเขาไม่อยากจะตอบ บางครั้งเขาไม่ให้ความสำคัญบางทีเขาคุยกับนายหน้าหลายคนนะแล้วบางทีขับรถอยู่ลูกงอแงอย่างเงี้ยมันก็แบบไปละแต่เวลาที่เราโทรศัพท์คุยกับเขาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะวางโทรศัพท์เราได้ทันทีเข้าใจป่ะ ก็ต้องคุยให้จบด้วยความเกรงใจด้วยมารยาทหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องคุยกับลูกค้าโทรเลยนะไม่ต้องกลัวนะโทรเลยนะครับถ้าขอเบอร์ได้ขอเลยนะครับหรือบางทีถ้าเราแชทอยู่นะบอกขออนุญาตโทรตอนนี้สะดวกไหมคะเพื่อจะสอบถามข้อมูลเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอะไรก็ได้นะอันนี้เอาไปใช้ได้หมดเลยนะ บางคนอาจจะขายเสื้อผ้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไร ได้หมดเลยเอาไปใช้ได้เลยนะครับเนาะ เอาละข้อที่2ก็คือในสรุปในเรื่องของทำเลบ้านไม่ได้นะฟังก์ชันบ้านไม่ตอบโจทย์อันนี้นะครับข้อที่3ก็คือพูดเยอะไม่ฟังลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้านะครับลูกค้าไม่ชอบคุณนั่นเองนะฮะ โอเคก็วันนี้มาให้เทคนิคเนาะง่ายๆนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรายังขายบ้านหรือปล่อยเช่าไม่ได้นั่นเองนะ โอเคนะก็จบแล้วนะครับสำหรับความรู้ที่ผมเอามาให้วันนี้นะฮะเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนก่อนนะขอทักทายสวัสดีครับตอนนี้ยังมีใครอยู่บ้างไหมฮะอ๋อคุณนกนะฮะคุณสวัสดีครับคุณนกสุภาพรนะครับ ไกลไกลเลยค่ะอยู่จังหวัดไหนครับผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะ อันเนี้ย สามารถที่จะไปติดตามเพจได้ที่อยากได้บ้านดีๆอาจารย์โทนี่จัดให้ได้เลยนะครับมีทั้งกลุ่มนะตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สสอนนายหน้านะครับค่าคอร์สตอนนี้เป็นค่าคอร์สที่ไม่แพงนะครับนะแล้วผมตั้งใจทำมากๆเลยแล้วก็เอามา ย่อยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกงี้นะว่า สิ่งที่ผมไปเรียนมาเนี่ยมันเป็นหลักสูตรเก่าแล้วนะ คือมันเอามาใช้กับตัวปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้ละแต่สิ่งที่ผมตกผลึกเนี่ยผมเอามากลั่นกรองแล้วมาปรับใช้ ให้มันใช้ได้กับยุคสมัยนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออนไลน์เรื่องของ Facebook เรื่องการทำการตลาดหลายๆอย่างนะครับว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนแล้วนะถ้าทุกคนสนใจเนี่ย ก็สามารถที่จะไป ที่เพจก็ได้นะครับไปติดตามไว้ก่อนนะผมก็มีสอนฟรีอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าใครอยากจะ เอาจริงเอาจังทางด้านการขายทางการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินเนี่ยครับนะอันเนี้ยก็สามารถที่จะไป ติดตามเพจผมได้นะครับ โอเคถ้างั้นวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย